สวัสดีครับ วันนี้ไม่อยู่บ้านอีกแล้วนะครับ collab กับ Like Our Home นะครับเพจตรวจบ้านของเราเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการบ้านนันทิชาบางใหญ่2นะครับ มีทั้งโครงการที่เป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็ อ๋อนนทิชา นนนิชาบางใหญ่2นะครับ มีทั้งโครงการที่เป็นบ้านเดี่ยว แล้วก็ทาวน์โฮม วันนี้ที่เราได้รับตรวจก็คือเป็นด้านทาวน์โฮม2ชั้นนี่คือด้านหลังของเรา เดี๋ยวข้างในจะเป็นไงไปดู จอดรถน่าจะได้2คัน นะครับนี่เป็นแปลงริม ก็เลยมีพื้นที่ด้านข้าง น่าจะโอเคนะ แท็งน้ำ แล้วก็ปั๊มน้ำให้ ครับ ข้างในก็เป็นโถงนะครับนี่แล้วก็ ห้องอเนกประสงค์ ห้องน้ำ ครับห้องน้ำชั้น1นะครับ นี่ ใช้สุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับนี่ทั้งฝักบัวนี่อาบน้ำได้เนาะ ด้านล่างนี่ ทั้งหมดนะครับ ไปเราไปดูชั้น2นะครับนี่ เป็นราวจับนะครับนี่ โอเค ครับ มี3ห้องนอนครับห้องนอนซ้ายมือห้องนอนกลางติดกับห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนใหญ่ นี่นะมาดูห้องนอนสิ สรุป ที่นี่มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ชั้น 2 ห้องน้ำมีห้องเดียวนะครับ ใช้รวมกัน ทั้งหลังและที่ไฮไลท์นี้ซึ่ง นี่นะครับเป็น สำหรับหิ้งพระนี่อันนี้ โอเคครับดีไซน์ดี นี่นะครับบนชั้น 2 ที่เลมบอกไปนี่ มีเนี่ยติดวอลเปเปอร์ นี่ นะครับให้ดูห้องนอนเลย อันนี้มีระเบียงนะครับที่ห้องนอนใหญ่นี่ ก็คือออกมาได้เลยแหละไม่ใช่ระเบียงเล็กๆเนาะ ปลูกต้นไม้อะไรได้เลยนี่ นะครับแล้วก็เป็นวิวหน้าสวนนะสำหรับหลังนี้นะครับชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ